ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรและก็ เอฟ ซี ช่องลูกไส้ในหอยทุกคนนะครับผมมื้อนี้กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งฝูงควายแน่นนะครับผมมาอัปเดตนะครับผมอ่าว่าตอนนี้เป็นจังไดแหน่ลูกควายตัวใดจังซี่นะครับติดจองหรือว่าเปิดแบงค์ตัวใดนะครับผมมื้อนี้ก็จะพามาชมกันเลยนะครับสวัสดีครับไอ้แน่นครับผม
สวัสดีครับผม
ครับผมครับพาไปเบิ่งควายของไอ้แน่นนะครับผมมาเบิ่งมาอัปเดตเนาะ
ครับ
ลูกควายออกไม่หลายเนาะ
อ๋อหกตัว
ออกหกตัวละเหลือจักตัวมันได้ออกครับตอนนี้
ครับ เหลือสองตัว
เหลือสองตัวคือไม่ใช่
เหลืออีเล่กับอีนวลเท่านี้
ไม่ใช่เล่กับอีนวลเนาะอ่ามาเบิ่งตอนนี้นะครับผม ลูกยายโยกเนาะลูกอีโยกก็ขายไปแล้วมันบ่
ขายแล้วนี่
ครับผมแต่ว่าอยู่ฝั่งพุ่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับผมอันนี้คือแม่พันธุ์ที่ชัดเจนนะครับผมเรื่องพันธุกรรม
แล้วไปครับ
เป็นลูกของใบโยกน้อยแน่เนาะ
ครับครับ
เป็นลูกใบโยกแล้วก็ แม่เพิ่นก็ยายเล่เนาะเป็นควายอีสานเลยบ่ยายเล่นี่
แม่นครับ ครับครับ
เป็นควายอีสานเก่าโบราณเลยแม่นบ่
ไว้เดิมๆเรานี่ล่ะครับ
โอ้ควายดั้งเดิมของขอนแก่นเลยแม่นบ่ครับ
ครับ
นี่ครับก็คือจุ่มนี่ก็คือลูกเต้าของยายเล่นะครับผมอันนี้ก็คือหนูหน้านะครับผมตัวนี้ เป็นลูกเงินหนูไทยเนาะไอ้เนาะตัวนี้เป็นควายสาวเนาะ
ครับ ควายสาวได้
เข้าสองปีบ่ปานนี้
สองปีแล้วละสองปีนี้ละ
โอ้ยนี่ครับสองปีนะครับแต่ว่ายายโยกนี่ลูกสามเนาะ
แม่น
แต่ว่าตายตัวหนึ่งเนาะลูกบ่ได้เลี้ยงตัวหนึ่งก็เป็นลูก
แม่น สอง
ที่สามในท้อง
สองสาม
ผ่านแล้วแม่นบ่
ผ่านแล้วได้เดือนกว่าสิเป็นตัวสี่นี่ล่ะในท้องตัวที่สี่คันไล่เอาทั้งตัวตาย
ในเดือนกว่า ตัวสี่ในท้องเนาะคันคันไล่แบบได้ลูกเนาะ
แม่น
แต่ว่าคันมันบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เลี้ยงตัวหนึ่งเนาะ นี่เป็นลูกใบหยกท้องบักใดก็อ้าย
ใหญ่เมืองขอน
ใหญ่เมืองขอนค่าตัวห้าแสนบาทนะครับผมใหญ่เมืองขอน
ทับเบิ่มบ่ติดแหม
ทับเบิ่มบ่ผ่านนะครับผม ก็เลยทับโตใหญ่เมืองขอนนะครับผมสองพันบาท ค่าทับใหญ่เมืองแต่ว่าก็ตอนนี้บ่บ่บ่ได้อยู่ขอนแก่นแล้วไอ้บ่ได้อยู่นำพญยอดแล้วนะครับผมค่าตัวห้าแสนบาทนะครับผมย้ายค่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตอนนี้ได้เดือนหนึ่งบ่อ้าย
สองพันแล้วครับ ทับวันที่ยี่สิบสี่ได้เดือนแล้วเดือนกว่าแล้ว
ได้เดือนหนึ่งนะครับผม ครับตัวนี้ นมสิมีสามสาม
สามนม
สามนมนะครับแต่ว่าให้ลูกดีนะครับผมให้ลูกดีนะครับลูกอย่างงามเลยนะครับผมลูกเงินหนูไทยติดจองเรียบร้อย
ครับ
อันนี้ก็คือน้องสาวคนเนาะตัวนี้
แม่น
หนูหน้านะครับเป็นลูกเงินหนูไทยนะครับตัวนี้ สีสูงซ้ำเอื้อยนะครับย่าโยกนี่วัดกับไอ้แน่นนะครับขาวๆนี่ ขันต่ำนะครับบริตีสูงร้อยห้าสิบสองนะครับผมตัวน่ะตัวย่าโยกแต่น้องเพิ่นก็ใกล้สิซ้ำแล้วน่าจะสี่สิบห้าบวกได้อยู่ดอกเนาะ
น่าจะ
น่าจะได้เนาะตัวนี้หันได้ผสมเนาะตัวนี้แน่น
บ่บ่ทันได้ขึ้นอยู่
หันได้ทับหันได้ขึ้นเนาะ
แม่น
ตัวนี้ก็น่าจะร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับผม เข้าสองปีไปนี่
สองแล้วล่ะเดือนหน้านี่ล่ะสิเดือนนี้ล่ะครบสองนี่
อ๋อ ครบครบสองปีเดือนนี้เนาะ
แม่นแม่น
อ๋อตัวนี้เป็นลูกเงินอุทัยนะครับผมอ๋อแข้งขาเล็บงามเนาะ
สองปีนี่ล่ะ ว่าแม่นอยู่ดอก
เล็บเล็บงามนะครับผมลูกเงินอุทัยตัวนี้นะครับผมอ้าวนี่ก็จะเป็น อ่าซื้อยังก่อนตัวนี้
กระแต
กระแตลูกเจ้าแบงค์เนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
ลูกเจ้าแบงค์นะครับผมตัวนี้ มีทายาทเรียบร้อย
นี่เด้ลูกเบิ่ม
อ่ามาเบิ่งผลงานนะครับทายาทลูกเบิ่มพันล้านนะครับตัวนี้ได้จักได้จักมือก่อนนะไอ้แน่นตัวนี้
โอ้ยบ่แม่นบ่แม่นลูกมัน
เอาบ่แม่นบ่ตัวนี้
บ่ตัวนี้
เอามันคือมาอยู่นำ
ตัวนี้ลูกแม่ดาว
อ๋อ
ลูกมันใหญ่กว่านี้
หมอพุ่นอยู่พุ่น
เออลูกมันอยู่นำหมู่พู้น
<laughs> วานลูกเนาะเห็นน้ำก้นเนาะ
<laughs> นี่ผมก็ว่าแม่นลูกมันบ่แม่นแล้วเบิ่งบักหางคดตัวนี้
<laughs> อันนี้บ่แม่นลูกนะครับผม อันนี้
ตัวนี้หลานหลานสายทองสุก
ตัวนี้ อ๋อหลานสายท้องสุก
ตัว เออตัวนี้
ตัวนี้ ตัวน้อยเนี่ยตัวผู้เนี่ย
แม่น บักหางคดนี่มันหางคดน้อยหนึ่ง
อ๋อหางหางคนหน่อยหนึ่งแต่แต่หันได้มีคนจองมันบ่ตัวนี้
บ่ทันได้มีคนจองตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็นย่า
นี่มันแล่นไปหาแม่มัน
ย่าโยกนะครับ ตัวนี้ท้องท้องตัวใดครับตัวนี้
นี่เด้
เอ้ยยายเล่
ท้องลูกใบหยก
ท้องลูกใบยกควายควายไอไอเองเนาะ
แม่นแม่นผมซื้อมา
ซื้อมาเนาะเป็นลูกของใบยก
ลูกของใบหยกเพราะมันเป็นลูกใบหยก
หลานใบยกนะครับ ในท้องนะครับ ได้จักเดือนได้ตอนนี้
อ้อบ่แม่นสิสงกรานต์บ่
อ๋อกำหนดคลอดสงกรานต์
น่าจะนี่ล่ะมีนาเมษานี่ล่ะ
นี่คือ แม่บอกนะครับ แม่คอกแม่รักนะครับผมนี่ครับผม ตัวนี้เป็นแม่ที่ใหญ่นะครับผม สูงก็สิบ่ต่ำร้อยสี่สิบบวกอยู่
สี่ห้าละมั้ง สี่สิบห้าประมาณนี้ล่ะ
บ่ต่ำกว่าร้อยสี่สิบสามสิบกว่าปีนะครับควายตัวนี้ไอ้เนี่ยว่า เกิดมาก็เห็นมันใหญ่แล้วนะครับผมตัวนี้เบิ่งครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะครับผมเล็บมุ่นตัวนี้เบิ่งครับสามสิบกว่าปียังให้ลูกได้สบายนะครับคันเลี้ยงสมบูรณ์นะครับผมตัวนี้คือเป็นแม่คอกแม่รัก แม่ดังแม่เดิมเนาะก็คือบ่ได้แบ่งบ่ได้หยังเนาะซุ่มนี้เนาะ
บ่บ่
ซุ่มนี้นะครับผมเรานี่คือเอาไว้พัฒนานะครับผมเอาไว้ต่อยอดนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีก
มันมาไง
ซุ่มหนึ่งเลยนะครับผม
ลูกมันอีกตัวหนึ่งมันเสียใส่บ่มันไปดี <laughs> บ่เห็นไปอยู่ไสบ่เนี่ย
บ่เห็นเนาะ อีจืดนะครับตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีจืดนะครับบ่เห็น ตัวนี้เป็นลูกเจ้าแบงค์นะครับตัวนี้
เออมันพาลูกไปดีอยู่ไสบ่ตัวหนึ่งหาบ่เห็น
อาจจะ นี่แล้วตัวนี้หนูหน้านะครับ ลูกเงินอุทัยแล้วก็โยกนะครับผมลูกใบยกนะครับ ตัวนี้สามนม แต่ว่าให้ลูกดีขนาดลูกงามนะครับผมนี่ครับผมอ่าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกอ๋อตัวน้อยเมื่อกี้นะ
เดี๋ยวตัวนี้ล่ะทันได้ติดจองตัวนั้นที่จองแล้ว
ฮัน ฮันได้ติดจอง
เหลือตัวเดียว
ตัวนั้นกับ
ตัวนั้นก็ทันได้จองแต่ว่าตัวนั้นบ่เป็นตาเอาดอกมัน
ตัวนั้นบ่มันตำหนิเนาะ
ใส่จุนมันใส่จุน
มันสะดือสะดือตุนนะครับผม
แม่นสะดือบ่ดี
นี่ตัวนี้ฮันได้มีคนจองเนาะ
ครับ
เอาผู้น้อยแม่แม่หยังก่อนนะครับ
ตัวนี้
แม่น่ะ
แม่พู้นล่ะ
แม่พุ่น
แม่ตาย
แม่ตายเพิ่งออกเนาะ
แม่นตัวนั้นได้สิสิเข้าเดือนนี่ล่ะมั้ง
ได้ สิเข้าเดือนเนาะ
ครับ ตัวนี้ได้เดือนแล้ว
แม่ตาย เราเดียวกันเนาะสองตัวนี้ ตัวนี้ยังซื้อยัง
ตัวนี้ดาว
อีดาว นี่ลูกเพิ่น
นี่ดู
อายุไล่เลี่ยกันบ่ ตัวนี้จะเป็นอ้ายแม่นบ่
ตัวนี้ได้เดือนแล้ว ตัวนั้นทันได้พอ
อืมเป็นตัวผู้เนาะ
แม่นตัวนั้นเดือนกว่า มันออกไล่ๆกันไหม
พอมันเป็นสายทองสุกบ่เป็นลูกทองสุก
แม่นพรอยู่น้ำของเสียพิษ
อืม
พรลูกของสุกของสุก
พอมันเป็นลูกอันสายทองสุกเนาะ
ครับ
แสดงว่า
อาจสิแม่นสายทองสุกล่ะคันจื่อบ่ผิดเดะ
ทองสุกนะครับผม ของอันเสียวิทย์หลาดหน้าเพียงนะครับผม
งาม
อ่า ปูปูมันเนาะ
ดาว ครับ
ปูมันบ่หรือพอเลย
ปูมันตัวสายทองสุก
ปูมันเนาะ ปูมันเป็นลูกทองสุก
แม่น
พอมันเป็นลูก
พร้อมเออแม่น
พอมันเป็นลูกบักกัน
พรเป็นลูก บัก
บักอ้วนเนาะ
อ้วนนั่นล่ะบักโชคอ้วน
ครับผม นี่นะครับผมท่านได้ติดจองนะครับ เป็นตัวผู้เดือนหนึ่งอาจจะหางคดนิดนึง
คดน้อยหนึ่งเด้
น้อยหนึ่งนะครับ หางคดนะครับผมตัวนี้ถ้าอยากได้เนาะ
แม่น
ยานมก็คอยมาเบิ่งอ่ะเดี๋ยวพามาเบิ่งพวกนี้
ตัวนี้ที่นวลมันใหญ่ก็อยู่ออก
เดือนนี้บ่กำหนดคลอด
บ่บ่น่าสิไล่กันกับอีเลแต่ตัวใดสิออกก่อน
อ๋อปีหน้าเนาะ
ตัวนี้สิออกก่อน
หลังปีใหม่แม่นบ่
แม่นแม่นตัวนี้สิออก
ผสมหยังไว้ตัวนี้
ตัวนี้อั่นทับกล้วยของอียอด
ทับบักเพชร
ใหญ่เมียงขอน
อ๋อทับบักใหญ่เมืองขอนบ่ตัวนี้
แม่น
นี่ครับอ่าลูกกันลูก ลูกไอ้แม่ที่ว่าเป็นลูกของเจ้าแบงค์นะครับผมตัวนี้
นี่นี่ลูกเบิ้ม
พอเป็นเบิ่มพันล้านเพิ่นจองแล้ว
เพิ่นจองแล้ว ได้เดือนเดือนกำลังมือเชียงราย
ไปไปทางใดก่อนนี่ ไปเชียงรายเนาะได้จักมือก่อนนะครับ อายุ
สิเข้าสองเดือนนี่ละ
สิเข้าสองเดือนนะครับเบิ่ง
ที่เท่าใดบุเต็มสองเดือน
เบิ่งนะครับ ตัวนี้คือออกมาใหญ่ๆนี่กระดูกแข้งขาบักใหญ่นะครับ ตัวนี้ ตอนออกมาใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ก็โอ้แข้งขามาเต็มเลยนะครับ
งาม
ผม เอามันคือมาอยู่น้ำหมู่ มันมันเกิดรุ่นอ่าตัวเผือกจักเชือกเดือนเนี่ย
หน่วยเกือบสองเดือน
เกิดรุ่นตัวเผือกสองเดือนแต่ว่าซ้ำกันแล้วตอนนี้
แม่นบ่วะตัวนั้นเดือนกว่าตัวนี้สามเดือนกว่าไหมก็สิรายเดือนกว่านี่ล่ะ
ก็ตัวเผือก อ๋อ <laughs> นี่นะครับผม อ๋อ
ตัวนั้นลูกอนุไทยตัวนั้นลูกอีโย
ตัวนั้นที่ว่าเพิ่นติดจองไปโคราชเนาะ
แม่นของฟาร์มพิทวีเหรอ
สามแสนสี่นะครับผม
สามแสนสี่หมื่น
ตัวนั้น ลูกอีโยก อีโยกที่ว่าเป็นลูกของใบยกนะครับผม
แม่น แม่นแม่น
แต่ว่าพอเพิ่นนี่คือเงินเงินอุทัยนะครับผมน้องพฤษภาบ่ซื้อเพิ่น
แม่น
นี่ครับ
ใหญ่พันธุกรรมบ่ได้ใหญ่
อืมอันนี้บ่ได้ใหญ่หัวอาหาร
บ่
ใหญ่ด้วยพันธุกรรมสีซ้ำแม่นี่แหล้วแม่นี่ปีกว่านะครับผมนี่
เออแม่นี่ปีกว่า
แม่ข้างหน้านี่ปีกว่าแต่ว่าตัวนั้นจะเข้าเจ็ดเดือนนะครับผม
อืม
อืมเบิ่งเบิ่งครับ นี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่คือใหญ่พันธุกรรมนะครับผมตัวควายปีกว่ากับควายเจ็ดเดือนนะครับ เบิ่งเอาครับ นี่ครับ ตัวนี้ไปฟาร์มเสียทวีเนาะ
แม่น
อ่ายังก็ปัก
ฟาร์มพิทวีอยู่ด่านขุนทด
ด้านขุนทดนะครับผม มันอยู่บ่ นี่ครับ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งชัดๆนะครับผม เบิ่งด้านท้ายนะครับผม ตัวนี้เป็นเป็นลูกแม่โยกเนาะ
แม่น
ลูกแม่โยกแม่โยกลูกอ่าใบยกนะครับผมอ่าเดี๋ยวจะมาเบิ่งด้านหน้า นี่ครับ
เกิด
อืม
ดาว
พฤษภานะครับผมตัวนี้ เกิดเดือนพฤษภาเนาะไอ้แน่นเนาะ
ที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภา
เบิ่งครับเบิ่งกระดูกแข้งขานะครับผมนี่ใหญ่พันธุกรรมนะครับผม เบิ่งครับควายหกเดือนกว่านะครับผมซ้ำควายปีกว่าแล้ว อย่างใหญ่เลยตัวนี้สามแสน สามแสน
สี่หมื่น
สามแสนสี่หมื่นเนาะ ไปด้านขุนทดนะครับผมนี่ครับทายให้เจ้าของมันชมนะครับผมถือว่าพัฒนาการมาดีนะครับผม
เต้านมพุ่นล่ะจังสิได้เอาไปส่งเพิ่น
ทรงตอนยานมเนาะ เบิ่งกระดูกแข้งขาเล็บ หนานะครับผมแต้มเติมนี่ชัดเจน ใบยกบวกเงินหนูไทยนะครับผมสายใบยกบวกเงินหนูไทยตัวนี้
โอ้ย
ยอยอยอเบิ่งครับโอ้อย่างงามเลยตัวนี้ นี่ครับ ใหญ่พันธุกรรมนะครับผมบ่ได้กินหัวอาหารนะครับผมปล่อยนี่ครับเบิ่งครับน้ำทุงไฮทุงหน้านะครับผม ปล่อยไปตามธรรมชาติเลย งามขนาดนะครับผมสายพัฒนานะครับผมพัฒนา นี่ครับบ้านๆนะครับผมแต่ว่าพันธุกรรม พัฒนามาเรื่อยๆนะครับผม เอาสิย่างน้ำเป็นอย่างบัดนี้
<laughs>
<coughs> ครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ไปเชียงรายเนาะ
เออแม่น
บักนี้ ลูกเบิ่มพันล้านแข้งขาบักใหญ่นะตัวนี้ เบิ่งด้านท้าย ไปมา เบิ่งครับ โอ้กระดูกแข้งขาถ่ายใหญ่นะครับผม มีแต่ควายน้อยนะครับออกไม่หลายนะตอนนี้ ตอนมาถ่ายรอบก่อนมีแต่ท้อง เบิ่งครับเบิ่งกระดูกอยากให้เบิ่งกระดูกแข้งขาครับผม งดเบิ่งครับ
ลูกเบิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คอขา อะไรครับ
ลูกเบิ่มร้อยเปอร์เซ็นต์
มีมีใบวะเนี่ย
มีตัวนี้มีใบเบิด
มีใบมีหลอดครบ
มี
<coughs> ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับบว่าร้อยดอกตัวนี้ นี่ครับกับแม่เพิ่นเป็นลูกของเจ้าแบงค์นะครับผมตัวนี้ พ่อนี่เป็น สายแม่ลูกเจ้าแบงค์เนาะพ่อนี่เบิ่มพันล้าน
แม่นเป็นลูกแบง
ชัดเจนนะครับผม พันธุกรรมทั้งสายพ่อทั้งสายแม่นะครับผมบ่มีแอบอ้างครับผมอันนี้คือพันธุกรรมชัดเจน นี่ครับ แข้งขามึงครับปล่อยไปจักบาทเนี่ยตัวนี้
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่น
ส่งพร้อม
ส่งพร้อม
ครับเชียงราย
แต่ค่าน้ำมันก็หมื่นหนึ่งล่ะ
แม่น
<laughs> อันนี้ส่งพร้อมนะครับผมยานมนะครับผมจับตอนยานมประมาณแปดเดือนไว้หรือว่าสิบเดือน
ประมาณนี้ละเจ็ดแปดเดือนสิบเดือนแล้วแต่มันเซาเซาก็จั่งสิไปส่งเพิ่น
ยานมจังจังเอาไปส่งเนาะถือว่าเดือนกว่าไว้นี่
แม่น
โอ้แข้งขาอย่างใหญ่เลย
เข้าสองเดือนนี่ล่ะ วันที่เท่าใดบุจื่อบ่ได้ว่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่พันธุกรรมนะครับพวกนี้ นี่เบิ้งครับนี่ แม่แม่ตัวใหญ่เนาะพวกนี้เนาะ
แม่น
โอ้ถือว่าเบิ้งครับเจ้าของตัวนี้นี่ถือว่าได้ดีนะครับผมเพราะว่า พันธุกรรมนี่ชัดเจนทั้งพ่อทั้งแม่เลยนะครับผมบ่มีแอบอ้างครับมีแม่ให้เห็นนะครับมีทั้งยายพร้อม มียายให้เห็นนะครับผม มีแม่แล้วก็พ่อนี่ชัดเจนนะครับลูกใบหยก นี่ครับผม โอ้ งามงามงาม ยายโยกนี่เป็นลูกใบยกนะครับผมอันนี้เบิ่งครับทรงพันธุกรรมมาหอดหลาน ควายเจ็ดเดือนหกเดือนกว่าซ้ำควายปีหนึ่งนะครับผมปีกว่าเนาะตัวนั้นเนาะ
ครับ
ตัวน้อยนะ
ตอนนั้นปีแล้วได้น้องมันอีดอน
เอา นะอีดอนจนน้องจนได้สามเดือนนะครับผม
น้องสามเดือนแล้ว
ซ้ำกันนะครับก็ควายหกเดือนกว่านะครับตัวนั้น อีดอนน้อยนะครับผมลูกแก้วฟ้าบ่ไอ้ตัวนั้น
แม่น
จักนมตัวนั้น
สองนม
สองนม เอา
<chuckles>
เดี๋ยวไปเบิ่งควายสาวอีกตัวหนึ่ง
สอง
นี่นะครับก็คือฝูงควายแน่นนะครับผม
นี่ล่ะ
ก็มี ค่าค่ากันไปเนาะตัวใหญ่ตัวน้อยเนาะ อันนี้ก็ขายแต่ลูกนะครับผม เบิ่งครับลูกเบิ่มตัวนี้ถือว่าได้ดีนะครับผมเจ้าของที่ซื้อไปถือว่าได้ดีมากเลยนะครับผมถือว่าพันธุกรรมมาดีเลยนะครับผมทั้งสายพ่อสายแม่แข็งขางาม นี่ครับแม่ก็ตัวใหญ่นะครับผมร้อยสี่สิบบวก นี่คือแก่งนี่นี่บ่ใหญ่ปานใดน้อยเนาะ
ยังมีเจ้าเนื้อ
สายเนื้อนะครับผมนี่ซีแม่ตัวนี้สิเป็นเนื้อหลายนะครับผมอาจจะบ่สูงคือคือจุ่มสายยาโยกเนาะ
เจ้าเนื้อแต่ว่าให้ลูกเขามันสวยงาม
ให้ลูกดีมันบ่อยเนี่ย
แม่น
น้ำนมดีเนาะ
โอ้ยสวยทายเบิ่งเต้านมมันเป็นหยังเจ้า
แต่ละตัววันงัวนมนะครับผม กระทาย ให้เบิ่งนะครับผม <coughs> นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งตัวนี้ สำหรับผู้ใด ที่อ่า ทุนบ่หลายนะครับผม อาจจะราคาพันธุกรรมดีนะครับผม
ต้องแข่งขัน
นี่ครับผมเบิ่งก่อนนะครับลำตัว กระดูกแข้งขาหน้าเขาควายนี่ บ่ถึงสองปีนะครับน่าจะประมาณ สิบแปดเดือนปีครึ่งนี่แหละครับผม
อืม
ควาย
ประมาณนี้แหละ
แล้วก็ น้ำเลี้ยงตกน้ำเลี้ยงแหน่จักหน่อยนะครับผมเบิ่งกระดูกแข้งขาเลยนะครับผม กระดูกแข้งขาใหญ่นะครับผม นี่ครับผม แต่ว่า
นั่งหางดอกเลย
อ่า บอกไว้ก่อนนะครับผมปลายหางนะครับผมปลายหางอาจจะดอกหน่อยนึงนะครับผมปลายหาง ดอกน้อยนึงนะครับผมแต่เรื่องเนื้อหนังกระดูกแข้งขานี่เป็นตัวใหญ่นะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นลูกตัวใดก็ได้ตัวนี้
เพราะว่าลูกเขาเจริญ
เจ้าของเก่าคนว่าลูกเก่าเจริญนะครับแม่นี่ เป็นควายสาวนะครับผม ปีครึ่งนี่แหละอายุนะครับผมกระดูกใหญ่เบิ่งครับ
อืมประมาณร้อยสามห้านี่แหล้ว
ประมาณร้อยสามสิบต้นๆหน่อยเนาะ
เนาะอืมประมาณนี้
ประมาณนี้นะครับผมเบิ่งครับหน้าเขาใหญ่แต้มเติมชัดเจน ตัวนี้เปิดเท่าใดแน่น
ตัวนี้เปิดไว้ เท่าไหร่ล่ะ
เอาแล้วแต่เจ้าแล้ว
<chuckles> เปิดไว้แปดสิบเจ็ด
ไปไว้แปดไปไว้แปดหมื่นเจ็ดนะครับผมตัวนี้เป็นลูกเก่าเจริญนะครับผม ก็ไปหางดอกหน่อยเนาะ
ครับ
จังมาเบิ่งเอานะครับผมต่อรองได้ลดได้หลายอยู่
ครับ
<laughs> คอยมาคุยกันมักมันสมเท่าไหร่นะครับผมตัวนี้เพิ่นเปิดเปิดให้พี่ให้น้องนะครับผมคันอยากได้เนาะคันบ่ตีเนาะ
แม่น
พันธุกรรมดี
คันบ่ตีว่าหางดอกจั่งมาเบิ่ง
คันบ่ตีนะครับปลายหางนิดเดียวนะครับผมดอกแต่ว่าแข้งขานี่บ่ต้องพูดถึง
ขาใหญ่โพดมันสิใหญ่แรงแม่มันใหญ่
เนื้อหนังนี่เบิ่งครับยังย่นย่นเลย แข้งขานี่ใหญ่ใหญ่อีหลีตัวนี้ เบิ่งครับ
ออกมาเบิ่งทาง
หันมามองเป็นแปลนกันเลยครับ
แปลนๆก็ได้
นี่เบิ้งครับเบิ้งเลยกระดูกแข้งขานี่ เบิ้งป๊าดนี่ครับเบิ้งกระดูกแข้งขานี่ยางใหญ่เลย หน้าเขาก็ถือว่าใส่ได้ครับผมเขา กว้างดีกระโหลกใหญ่อยู่เบิ้งครับ นี่ครับปล่อยน้ำฝูงนะครับผมเพิ่งปล่อยน้ำฝูง อาจจะความสมบูรณ์น้อยแน่เนาะ
ขาดความ
ขาดความสมบูรณ์น้ำเลี้ยงตกน้ำเลี้ยงแน่นะครับผมควายผู้เฒ่าเลี้ยงนะครับผม
เขามีแตลามเนี่ย
เพิ่นมีแต่แบบลามไปน้ำทงไห้ทงหน้าบาดนี้บ่ได้กินหัวอาหารนะครับผมกินตามมีตามเกิดนะครับผมก็เลยเฮ็ดให้มัน
แข้งขามเลย
ขาดความสมบูรณ์แต่ว่าเรื่องพันธุกรรมนี่ ดีนะครับผมแข้งขาโครงสร้าง
ครับเล็บหลอกเล็บม้น
ใหญ่ นะครับผมขาดแค่น้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
กำลังเจริญเติบโตนะครับผมตัวนี้แปดไว้ที่แปดเปิดไว้ที่แปดหมื่นเจ็ดนะครับผมอ่ามันสมเท่าไหร่ก็คอยมาต่อรองเอาเนาะ
แปดหมื่นเจ็ด แม่
เอาไอ้แน่นขั้นผู้ใดสนใจก็ เบอร์โทรอีกครั้งครับผม
ครับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามห้าแปด
สามห้าแปด
สี่เก้าหกเจ็ด
สี่เก้าหกเจ็ดน้อยเนาะก็อยู่บ้านทุ่มน้อยเนาะ
ครับ
บ้านทุ่มตำบล
ตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองขอนแก่น
บ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมมาชมน้อยเนาะ
แม่น
มาเบิ่งได้นะครับผม ปล่อยไปเบิดล่ะค่อยน้อยเหลืออยู่สองตัว
เหลือสองตัว
เพราะว่าตัวหนึ่งมันสะบือตุนเนาะมันบ่เป็นตาเอาอีกตัวหนึ่งกะ
แม่น แม่น ตัวหนึ่งมันหางคดน้อยหนึ่งคันผู้บ่ตีจังว่าเบิ่งเอา
หางคดนิดนึง คันบ่ตีกะ คอยมาเบิ่งเอานะครับผมอ่าก็ฝากพี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามเช่นเคยนะครับผมกด Subscribe
แม่น ตัวหางคดอะงาม
กดกระดิ่งไว้เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆตัวหางคดนี่กระดูกแข้งขา
ใหญ่แฮง
ใหญ่ดีครับผม
งาม
งามพร้อมนะครับผมเป็นสายท้องสูงหน่อยเนาะเอาครับผมก็ฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ